สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสปอยล์หนังเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอระจัน เรื่องราวของวีรบุรุษในตำนาน จากหมู่บ้านบอระจัน ชายผู้มีนามว่าพันหนวดเลี้ยว บอระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำฉ่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายพันหนวดเลี้ยวละบือนามชวนพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย และในเวลาต่อมาในยามศึกสงครามเช่นนี้ เมื่อหมู่บ้านบอระจัน ต้องการขวัญและกำลังใจ นายพันหนวดเลี้ยว จึงได้ไปนิมนต์พระอาจารย์เกจิจากวัดดังมา นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสาลาลาทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกรทัพพามาทางน้อยใหญ่ยี่ข่มเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง แต่ก็มีปัญหาอยู่บ้างตรงที่หลวงพ่อที่นิมนต์มานั้น ท่านค่อนข้างจะรำคาญสเตอริโอแบบไขลานของนายพันหนวดเลี้ยว ชื่อเสียงของพันหนวดเลี้ยว ค่อยๆขจรกระจายออกไปทั่ว ฝีมือการรบของเขานั้น ถือว่าหาตัวจับได้ยาก ทั้งการปีนป่ายขึ้นป้อมค่ายศัตรูเพื่อสังหาร และด้วยฝีมือในการใช้ขวานของนายพันหนวดเลี้ยว อันฉกาจฉกรรจ์ ก็ทำให้พวกพม่ารามัญ มีความกริ่งเกรงในฝีมือของชายผู้นี้เป็นอย่างมาก ซึ่งในการศึกครั้งหนึ่งที่พวกพม่ารามัญมีจำนวนมากกว่าถึงห้าต่อหนึ่ง พันหนวดเลี้ยวก็จัดให้อย่างสาสม แต่ด้วยชื่อเสียงอันโด่งดังของพันหนวดเลี้ยวนี่เอง มันก็เป็นเหมือนดาบสองคม เพราะพวกพม่าที่มันไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล จึงได้ขนปืนไฟมายิงใส่เรา
รบมาจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอา เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตั้งปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืน
ช่องกูจะโดนลิขสิทธิ์ก็คราวนี้แหละ
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝาเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
และแม้จะมีฝีมือองอาจกล้าหาญขนาดไหน คราวชะตาขาดของนายพันหนวดเลี้ยวก็มาถึง เมื่อพวกพม่ารามัญแอบย่องเข้ามาในหมู่บ้านบอระจัน ในขณะที่ชาวบ้านกำลังเล่นแอปพลิเคชันคลับเฮาส์อยู่ นั่นทำให้นายพันหนวดเลี้ยว ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มากกว่าถึง ยี่สิบต่อหนึ่ง และนั่นคือครั้งสุดท้ายของวีรบุรุษแห่งหมู่บ้านบอนระจัน ชายผู้มีนามว่านายพันหนวดเลี้ยว แม้กระทั่งรู้ว่าตนเองจะต้องตาย เขาก็ยังสู้เพื่อหมู่บ้าน และประเทศชาติ ในขณะที่ชาวบ้าน มัวแต่เล่นแอปพลิเคชัน Clubhouse ตัวเขาได้พลีชีพในศึกครั้งนี้ และนั่นทำให้แผ่นดินของเราต้องสูญเสียบุคลากรสำคัญไป เนื่องจากหลงมัวเมาในแอปพลิเคชันจนไม่รู้เวล่ำเวลา นี่คือสิ่งที่หนัง พยายามจะสื่อให้เราได้เห็น และเป็นอุทาหรณ์สอนใจแก่ฮันเตอร์รุ่นหลัง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยล์หนังเรื่อง บอร์นระจัน ถ้าหากใครชื่นชอบก็ฝากติดตามช่องน้อยๆของผม DV Hunter ด้วยครับ
ชีวิตลำเค็ญจำเป็นต้องมีวิชา ทุ่มเทกายา รบศึกพม่าสุดใจ มันเกิดความแค้นที่อัดฝังแน่นนอลูกผู้ชาย พ่อแม่พี่สาวเราตาย ด้วยปลายคมดาบศัตรู ครูสอน